ค่ะของดิฉันนะคะทำบอร์ด Arduino นะคะจำนวน 3 บอร์ดค่ะ บอร์ดแรกนะคะก็เกี่ยวกับมอเตอร์พัดลมค่ะ แล้วก็มอเตอร์ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นการเซตค่าให้กับบอร์ด Arduino นะคะ 2 กับ 3 นะคะเป็นของ ที่เป็นของพัดลมค่ะ แล้วก็ 4 กับ 5 นะคะ เป็นของที่ปัดน้ำฝนนะคะ นี้เป็นการ input ค่า DHT นะคะ แล้วก็ค่า Y แล้วก็ค่า SPI นะคะ ให้กับมันค่ะ แล้วก็เราก็เซตค่า define นะคะ ให้กับมันค่ะ ส่วนนี้นะคะก็คือการเซตค่า pin mode นะคะ ให้กับมันค่าที่ว่าเราเซตมาจากด้านบนนะคะ ก็ให้มันเป็น output ค่ะ ส่วนในส่วนนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าความชื้นนะคะ น้อยกว่า 69 นะคะ ก็ให้มันทำการปัดน้ำฝนค่ะ นี่นะคะ เป็นการเซตค่าความชื้นนะคะ ไปเก็บใน Database แล้วก็ ส่วนนี้นะคะก็คือ เป็นการอ่านค่านะคะว่าพัดลมเปิดหรือปิดหรือเปล่า แล้วก็ให้ไปเก็บใน Database ค่ะ ส่วนอันที่2นะคะก็เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับระยะทาง นี่นะคะเป็นการ include ค่า BH1750 นะคะให้กับมันค่ะ แล้วก็เราก็เซตค่าให้กับมัน ไปกับให้กับบอร์ด Arduino ค่ะ แล้วก็ค่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ เซตเป็น pin mode นะคะ ให้มันเป็น output ให้หมดยกเว้น equal pin ค่ะ ให้มันเป็น output อุ้ย input ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นการเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าแสงมันน้อยกว่า 60 นะคะ ก็ให้มันทำการเปิดไฟค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามากกว่า 60 นะคะ ก็ให้ทำการปิดไฟ ส่วนนี้นะคะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะทางนะคะ โดยการที่ว่าถ้าเกิดว่าระยะทางที่ว่าน้อยกว่า 30 นะคะ ก็ให้ทำการเปิดไฟแจ้งเตือนค่ะ ถ้าเกิดว่าระยะทางมากกว่า 30 นะคะ ก็ให้มันทำการปิดไฟค่ะ และ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นการที่ว่า ส่งค่าความสว่างของแสงนะคะ ไปเก็บใน Database ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือส่งค่าระยะทางให้ไปเก็บใน Database ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นการเป็นเซ็นเซอร์ ตรวจจับ ควันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการเซตค่าให้กับมันนะคะ เราเซตค่าไฟนะคะให้มันเป็น output ค่ะ ส่วนนี้นะคะถ้าเกิดว่าควันตรงนี้ค่ะ มันน้อย มันมากกว่า 400 นะคะ ก็คือให้มันเปิดไฟเป็นการแจ้งเตือนค่ะ และถ้าเกิดว่าน้อยกว่า 400 นะ น้อยกว่า 400 ก็มันคือระยะปกติให้มันปิดไฟค่ะ นี่นะคะ ให้มัน ส่งค่าควันนะคะ ให้ไปเก็บใน Database ค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนของด้านแอปพลิเคชันนะคะ ที่ว่าดิฉันได้สร้างเองนะคะ ก็คือมันจะดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูลนะคะ เพื่อมาแสดงในหน้าแอปพลิเคชันนี้นะคะ ค่ะ ตัวแรกนะคะที่ดิฉันจะนำเสนอนะคะ ก็คือเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะคะ วัดความชื้นค่ะ ขออภัยค่ะ ก็คือมันจะตรวจจับ วัดค่าความชื้นนะคะ นี่นะคะเป็นค่าความชื้นนะคะ เซ็นเซอร์ตรวจจับค่าความชื้นค่ะ ถ้าเกิดว่าความชื้นนะคะเกิน 60 นะคะ ก็จะมีมอเตอร์นี้นะคะ ก็ทำการ ใช้ในการปัดน้ำฝนนะคะ ค่ะ เรามาทดสอบกันนะคะ โดยการที่ว่าเราใช้เช็ดชู่ชุบน้ำเปียกนะคะ ในการ ซับค่ะ นี่นะคะ โอเค เราจะมารอดูนะคะว่า ค่าความชื้นจะเปลี่ยนไหม โอเค นี่ค่ะ ค่าความชื้นเกิน 60 นะคะ ก็จะทำการปิด ก็จะแสดงการปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็มอเตอร์ก็จะทำการหมุนเพื่อปัดน้ำฝนค่ะ ตอนนี้มอเตอร์น่าจะมีปัญหานะคะ น่าจะมีการไฟหลวมค่ะ <laughs> มาแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็นตัวพัดลมนะคะ ก็จะทำการนะคะ มีเปิดแล้วก็ปิดค่ะ ตอนนี้นะคะ พัดลมก็ได้ทำการปิดอยู่นะคะ ก็ สั่งให้มันเปิดค่ะ นี่นะคะ ก็คือพัดลมก็เปิดตามคำสั่งค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการกดปิดนะคะ ค่ะ กดปิดแล้วนะคะ ก็มาดูกัน นี่ค่ะ พัดลมก็ได้ปิดค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับระยะนะคะ เรามาเริ่มจากเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงก่อนเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าแสงมีค่า น้อยกว่า 60 นะคะ ก็คือให้มันทำการเปิดไฟค่ะ แล้วก็ถ้าแสงมีค่ามากกว่า 60 นะคะ ก็ให้ทำการปิดไฟค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คือแสงมีค่าน้อยกว่า 60 นะคะ ก็ได้ทำการเปิดไฟค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็ให้เซ็นเซอร์นี้นะคะ รับแสงจากนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หลอดไฟสีแดงนะคะ ก็จะปิดค่ะ ในแอปพลิเคชันก็จะปิดเหมือนกันนะคะ ต่อไป นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับแสงจากแฟลชโทรศัพท์นะคะ ก็มันเป็นการเปิดไฟนะคะ และในแอปพลิเคชันก็จะเปิดไฟค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าระยะนะคะ ใกล้กว่า 30 เซนติเมตรที่เราตั้งไว้นะคะ ก็คือมันจะทำการแสดงค่าไฟดวงนี้นะคะ ให้มันเปิดค่ะ ตอนนี้นะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ ก็ได้อยู่ไกลค่ะ เราหาวัตถุมาอยู่ใกล้นะคะ พออยู่ใกล้นะคะ ไฟก็จะติดค่ะ และในแอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนอยู่ในแดนเขตอันตรายค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเซ็นเซอร์นะคะในการตรวจจับควันค่ะ ซึ่งควันนะคะค่าปกติก็อยู่ที่ 200 กว่า อยู่ในค่า 1 ถึง 200 กว่าๆนะคะ แล้วก็เราใช้เซ็นเซอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าค่าที่ว่าเกิน 400 นะคะ ก็คือ เกิดอาการผิดปกติกับรถค่ะ เรามาลองทดสอบนะคะ โดยการที่ว่าใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ ในการตรวจจับควันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า ค่าควันนะคะ มากกว่า 400 นะคะ ไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดงค่ะ เรามาลองทดสอบกันค่ะ นี่นะคะ ใช้เซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับการ ควันนะคะ ค่าก็จะเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้นะคะ ไฟก็กลายเป็นสีแดงนะคะ และในแอปพลิเคชันนะคะ ค่าควันนะคะอยู่ที่ 475 นะคะ แล้วก็มีการเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ โอเค ลองเอาเซ็นเซอร์ออกนะคะ ค่าในแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะลดลงเรื่อยๆค่ะ จนถึงค่าปกติค่ะ ส่วนในแอปพลิเคชันส่วนนี้ของดิฉันนะคะ ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ